มีด
<laughs> เก่งจังเลย มันตันนะสิ มันจะหนักเหนื่อย
มันตันนะดิ ไม้ตันอยู่ดี ง้างแล้วนะ
ดันไว้แล้วดัน
ติดไอ้นี่แล้ว
ต้องใช้มีดแล้วล่ะ ต้องใช้มีดแล้วล่ะ มีดไหม
ติดมีดหรือเปล่า นอนไหม
ตรงนี้ ได้ไหมมีดไหม
เดี๋ยวนะ
มีดเนี่ย มีดไหม นิดเดียวเอง
ไหนวะลูก
ได้แล้ว ห่วงกอ ตรงนี้เขาเรียกไม้ห่วงกอ เอาแม่คุณ
มันติดอะไรวะ